นี่คือเป้าหมายที่เราสู้เพื่อ เรเน่ที่มือของเราเปื้อนเลือด ก็เพื่อให้ชนเผ่าของเรามีชีวิตที่มีศักดิ์ศรี อย่าลืมว่า เราใช้ชีวิตกับความหวาดกลัวมานานมากแล้ว
ฉันเข้าใจ ฉันไม่เคยสงสัยอุดมการณ์ของเราเลย ฉันจะลงโทษคนที่ทำให้ฉันต้องลำบาก ฉันต้องเอาคืน ไฮ
ขอบคุณค่ะ
อยากลองไหม
อยากค่ะ
ชอบไหมจ๊ะ
ชอบค่ะ หนูชอบมาก แม่หนูบอกว่าสิ่งนี้ทำให้เขาจำบ้านเกิดได้
แม่หนูพูดถูก ตอนพี่กับลีโอเด็กๆก็กินบ่อยๆ
เราจะได้กลับบ้านไหมหนูอยากกลับบ้านแล้ว
อีกไม่นานก็ได้กลับแล้ว พี่สัญญา